ก็เห็นว่ามีรูปภาพที่ทำการ label แล้วก็ทำการ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์วิธีการใช้ YOLOv5 ในการทำ Object Detection เบื้องต้นกัน โดย Object Detection ในที่นี้ก็คือการนำภาพเข้ามา แล้วต้องระบุพื้นที่ที่ตรวจพบ และบอกด้วยว่าเป็นอะไร ยกตัวอย่างเช่น หากเราต้องการให้ detect คน ตัวโมเดลของ YOLOv5 ก็จะทำการรับรูปภาพเข้ามา แล้วตอบให้ได้ว่าพื้นที่ตรงไหนที่เป็นคน เมื่อเราเข้าใจ Object Detection กันแล้ว งั้นเรามาเริ่มใช้ YOLOv5 กันเลยครับ ก่อนแรกก็เข้าไปที่ GitHub ของ YOLOv5 ซึ่งผมแชร์ลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอเรียบร้อยแล้วครับ หากเราเข้ามาก็จะเห็นว่ามีคำอธิบายมากมาย แต่ในที่นี้ผมขอเข้าไปที่คำว่า Train Custom Data นะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็จะมีอธิบายว่าหากต้องการเทรนด้วย Data ของคุณเองต้องทำอะไรบ้าง ก็จะมีสร้าง Dataset เลือกโมเดล ในตัวอย่างนี้ก็จะมีโมเดลที่ชื่อว่า YOLO วี ไฟว์ เอ็น YOLO วี ไฟว์ เอส YOLO วี ไฟว์ เอ็ม YOLO วี ไฟว์ แอล และ YOLO วี ไฟว์ เอ็กซ์ ครับ ส่วนขั้นตอนถัดมาก็ทำการเทรน เสร็จแล้วก็มาดูผลลัพธ์ เพื่อเห็นภาพมากขึ้น มาเข้าดูโค้ดกันดีกว่าครับ โดยการไปด้านบนสุด แล้วคลิกตรงที่คำว่า Open in Colab เข้ามาเสร็จก็กดที่คำว่า Copy to Drive ครับ ไปทางซ้ายมือครับ กดที่รูปโฟลเดอร์ แล้วก็รอสักครู่ครับ ตอนแรกก็มีแค่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Sample Data แสดงขึ้นมา ไม่มีโฟลเดอร์อื่นเลย เสร็จแล้วก็ทำการรันบล็อกแรกครับ กดรันครับ ซึ่งการรันบล็อกแรกเนี่ยจะเป็นการดาวน์โหลด YOLOv5 เข้ามา เสร็จแล้วก็ทำการ install ตัว library ที่ YOLOv5 ต้องการครับ เมื่อรันเสร็จแล้วไปทางซ้ายมือคลิกที่ refresh folder ก็จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า YOLOv5 โผล่ขึ้นมาครับ แล้วเราก็รันบล็อกถัดไปครับ รันเสร็จก็จะมี ยู อาร์ แอล ของ Robo Flow โผล่ขึ้นมาครับ ก็ทำการคลิกเข้าไปครับ ในที่นี้ผมมี Account ของ Robo Flow อยู่แล้ว หากใครยังไม่มีให้สมัครก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าเราสามารถอัปโหลดรูปของเราโดยการคลิกที่คำว่า Create New Project แต่ในวิดีโอนี้ผมจะเอา Dataset ที่มีให้โหลดอยู่แล้วมาใช้ โดยการเปิดไปที่ลิงก์ที่ชื่อว่า public dot roboflow dot com ก็จะเห็นว่ามี Dataset ให้เลือกมากมาย ในที่นี้ผมขอเลือก Dataset ที่ชื่อว่า Chess Pieces Dataset ก็คือตัวหมากรุกของเราครับ ก็ทำการคลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่ม Fork Dataset ตรงมุมบนขวาครับ แล้วก็กดปุ่ม Fork Dataset อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ เสร็จแล้วก็ให้เลือกจำนวนของ Train Validate แล้วก็ Test Set ครับ ในที่นี้ผมปล่อยให้เป็นค่า default เหมือนเดิมครับ ก็ข้ามไปครับ ส่วน Pre-process ก็เหมือนกัน ให้ปล่อยเป็นค่าเหมือนเดิมครับ ก็คือ Auto Orient กับ Resize ส่วน Augmentation ก็ปล่อยให้เป็นเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Generate ครับเราก็จะได้รูปภาพ Dataset ของเรามาเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง Dataset ของเราเนี่ยก็จะเป็นรูปของตัวหมากรุกที่ต้องการให้ detect ครับ ก็จะมีรูปภาพเนี่ยที่เราใช้เนี่ยจะมีขนาด สี่ร้อยสิบหกคูณสี่ร้อยสิบหก ที่ทำการ augmentation เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะนำเอา Dataset ดังกล่าวไปใช้ในโค้ดของ YOLOv5 กันครับ โดยคลิกที่คำว่า export ครับ เลือก Format เป็น YOLOv5 PyTorch แล้วก็เลือกเป็น Show Download Code ครับ หลังจากเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กดปุ่ม Continue ครับ ก็จะมีโค้ดแสดงขึ้นมา ก็ทำการ Copy โค้ดดังกล่าวครับ ไปไว้ที่ Colab แล้วก็รันโค้ดโดยเริ่มจากอันบนก่อนครับ ในบล็อกส่วนนี้จะเป็นการดาวน์โหลด Dataset จากตัว Robo Flow เข้ามาใน Colab ครับ ซึ่งถ้าเกิดเรารันเสร็จแล้วเนี่ย เราไปกด refresh folder ครับ ก็จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า dataset โผล่ขึ้นมา ซึ่งในโฟลเดอร์ dataset เนี่ย ก็จะมีรูปภาพและ label ของตัวหมากรุกที่เราทำการดาวน์โหลดจาก Robo Flow ครับ โดยรูปแบบของโฟลเดอร์จะมีส่วนที่สำคัญดังนี้ก็คือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า test โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า train โฟลเดอร์ที่ชื่อ valid แล้วก็ไฟล์ที่ชื่อว่า data dot yaml ครับ ซึ่งใน data dot yaml เนี่ย ก็จะมีการบอกรายละเอียดว่า ต้องการให้ train กี่คลาส ในที่นี้ก็คือ สิบสาม คลาส ก็จะมีชนิดของตัวหมากรุกต่างๆ สิบสาม ตัว ดังนี้ครับ ก็คือ Bishop Black Bishop Black King Black Knight เป็นต้นครับ สิบสาม ตัว และก็จะมี path ของรูปภาพที่ใช้ในการ train แล้วก็ที่ใช้ในการ validate ครับ ส่วนค่า label ของตัว YOLO เนี่ย จะเป็นดังนี้ครับ สมมุติว่าเราอยากดูค่า label ของตัว train ก็ไปที่โฟลเดอร์ train ครับ ก็จะมีโฟลเดอร์สองโฟลเดอร์โผล่ขึ้นมาก็คือ image กับ labels ในโฟลเดอร์ train ครับ เราอยากเห็นค่า label ในโฟลเดอร์ train ก็ไปที่โฟลเดอร์ label ครับ เสร็จแล้วก็จะมีไฟล์ text แสดงขึ้นมาเพียบเลยครับ ซึ่งไฟล์หนึ่งไฟล์เนี่ยจะเป็นการบอกตำแหน่งของภาพหนึ่งภาพ ยกตัวอย่างเช่น ไฟล์แรกครับ จะมีชื่อเหมือนกับชื่อของ image ก็คือเริ่มต้นด้วยศูนย์ศูนย์ลงท้ายด้วย เอ ศูนย์ ถ้าเกิดเราดูที่ชื่อของ image แล้วเราก็หรือชื่อของรูปภาพเนี่ยก็จะมีชื่อที่เหมือนกันคือ ศูนย์ศูนย์ กับลงท้ายด้วย เอ ศูนย์ ดอท เจ พี จี คือชื่อของ label เนี่ยต้องเป็นชื่อที่เหมือนกับชื่อของไฟล์รูปภาพเป๊ะๆนะครับ เสร็จแล้วหากเราดูค่า label ในไฟล์ดังกล่าวเนี่ยจะเห็นว่าจะมีค่าอยู่ประมาณ ห้า ค่า ซึ่งเป็นตัวที่บอกว่าตัวหมากอยู่ตำแหน่งไหนและเป็นคลาสอะไร โดยค่าแรกเนี่ยจะเป็นการบอกว่าเป็นคลาสอะไร ส่วน สี่ ค่าต่อมาเนี่ยจะเป็นการบอกว่าคลาสดังกล่าวเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนของรูปภาพ โดยตำแหน่งที่สองจะเป็นการบอกค่าจุดกึ่งกลางของตำแหน่ง x ถัดมาก็เป็นค่าจุดกึ่งกลางของตำแหน่ง y ถัดมาก็จะเป็นความกว้างของพื้นที่ที่ detect ได้ แล้วก็ความสูงของพื้นที่ที่ detect ได้ครับ โดยในการระบุจุดกึ่งกลาง ความกว้างและความสูง จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ยกตัวอย่างเช่น ขนาดของรูปภาพเป็น สี่ร้อยสิบหกคูณสี่ร้อยสิบหก แต่ตำแหน่งที่ detect เจอนั้น จะมีจุดกึ่งกลางของแกน x เป็น สองร้อยสิบเจ็ด จุดกึ่งกลางของแกน y เป็น เก้าสิบเจ็ด ความกว้างเป็น ยี่สิบสาม ความสูงเป็น เจ็ดสิบ แต่เราต้องการบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็นำค่าจุดกึ่งกลางของแกน y และค่าของความสูงมาหารด้วยความสูงของรูปภาพ และก็นำค่าจุดกึ่งกลางของแกน x และค่าความกว้างมาหารด้วยความกว้างของรูปภาพ ก็จะกลายเป็นดังนี้ครับ ส่วนคลาสนั้นจะเป็นตัวเลขซึ่งเริ่มต้นด้วยเลขศูนย์ โดยเราสามารถไปตรวจดูได้ว่าตัวเลขแต่ละค่าหมายถึงคลาสอะไร โดยไปดูที่ data dot yaml ครับ จะเห็นว่าในส่วนของ name จะเริ่มต้นด้วย bishop นั่นก็คือค่าศูนย์จะหมายถึง bishop ส่วนค่าหนึ่งจะเป็น black bishop ค่าที่สองจะเป็น black king ค่าสามจะเป็น black knight เป็นต้นไปเรื่อยๆครับ จนครบ สิบสาม ค่า เมื่อเราเข้าใจรูปแบบของ Dataset กันแล้ว ต่อมาเรามารันโค้ดสำหรับการเทรนกัน โดยก่อนจะกดปุ่ม Train เราก็ต้องใส่ขนาดของรูปภาพก่อน ซึ่งในที่นี้คือ สี่ร้อยสิบหก เนื่องจากรูปภาพของเรามีขนาดเป็น สี่ร้อยสิบหกคูณสี่ร้อยสิบหก ดังนั้นเราจึงใส่รูปภาพที่ใช้ในการ train เป็น สี่หนึ่งหก ส่วนค่า batch กับค่า epoch เราจะให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ data path ให้ใช้เหมือนเดิม เพราะเป็น path ที่ถูกต้องอยู่แล้ว หากเราดูที่ path ตรงโค้ดดังกล่าว ดังนี้นะครับ copy path ดังกล่าวออกมา แล้วก็แสดง path ดังกล่าวครับ ก็จะเห็นว่า path ดังกล่าวนี้จะระบุไปยัง path ก็คือ content dataset chest piece แล้วก็ data dot yml ครับ ก็คือ dataset chest piece และก็ data dot yml ที่เราต้องการให้ถูก train ครับ ต่อมา set ค่า weight ก็คือการเลือกโมเดลที่ใช้ในการ train ครับ ในที่นี้จะเลือกเป็น YOLO วี ไฟว์ เอส แต่หากใช้ตัวอื่น เช่น YOLO วี ไฟว์ เอ็ม YOLO วี ไฟว์ แอล หรือ YOLO วี ไฟว์ เอ็กซ์ ก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ ส่วน Cache นั้นผมขอลบทิ้งออกไปครับ เนื่องจากการใช้ Cache อาจจะทำให้เกิด Error หน่วยความจำเต็มได้ หากหน่วยความจำของเรามีไม่เพียงพอ เมื่อเราใส่ค่าครบแล้วครับ ก็กดปุ่ม Run แล้วก็รอสักพักครับ รันเสร็จแล้วก็จะมีข้อความบอกว่าโมเดลที่ได้ทำการ train เนี่ยเก็บ path ไว้ที่ไหน ซึ่งในที่นี้ก็คือเก็บไว้ที่ run train exp ก็คือใน YOLO วี ไฟว์ จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า runs train แล้วก็ exp ครับ โดยใน exp เนี่ยก็จะมีโฟลเดอร์ weight ขึ้นมาครับ ซึ่งในโฟลเดอร์ weight เนี่ยก็จะเก็บตัวโมเดลที่ทำการ train เอาไว้ครับ ซึ่งจะเก็บสองตัวคือตัวที่ทำการ train ล่าสุดกับตัวที่ทำการ train แล้วได้ค่าตัวความแม่นยำที่มากที่สุด แล้วก็หลังจากการ train เนี่ยก็จะมีการบอกว่าค่าความแม่นยำเท่าไหร่บ้างอย่างเช่น ค่า เอ็ม เอ พี เท่าไหร่ ค่า recall เท่าไหร่ ค่า precision เท่าไหร่ ซึ่งในที่นี้ก็คือ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด หรือคือมีความแม่นยำประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรา train เสร็จแล้วก็มา run บล็อกถัดไปกันครับ โดยบล็อกถัดไปเนี่ยจะเป็นการดูผลลัพธ์ว่าจากที่ train ที่ผ่านมาเนี่ยผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้าง โดยทำการแสดงผลลัพธ์ผ่านทาง TensorBoard ครับ ก็จะเห็นว่ามีการแสดงกราฟขึ้นมาครับ ที่บอกว่าแต่ละ epoch มีความแม่นยำเท่าไหร่บ้างของส่วนการวัดด้วย เอ็ม เอ พี หรือการวัดด้วย Precision หรือการวัดด้วย Recall หรือแม้แต่การบอกว่าแต่ละ epoch เนี่ยมีค่า loss เท่าไหร่บ้าง หรือเราอาจจะดูค่า R curve ก็ได้เหมือนกันครับ โดยกดที่คำว่า image tab แล้วก็ไปดูที่ R curve ครับ หรือจะดูตัว confusion matrix ก็ได้เช่นกันครับหลังจากดูผลคร่าวๆแล้วเนี่ย ต่อมาเราก็ไปบล็อกถัดไปครับ โดยบล็อกถัดไปเนี่ย จะเป็นการ detect กับภาพที่ต้องการ test ครับ โดยสิ่งที่เราจะใส่นั้น เราจะใส่ตัวค่า weight ลงไปก่อนครับ ซึ่งค่า weight เนี่ย เราใส่ path ของตัวโมเดลที่ได้ทำการ train จากก่อนหน้านี้ครับ ซึ่ง path ที่เราได้ทำการ train ก่อนหน้านี้ก็คือ run train แล้วก็ exp ก็ทำการ copy มาครับ แล้วก็วางไปครับ ส่วน image ให้เป็น สี่หนึ่งหก ครับ เนื่องจากภาพตัวหมากรุกของเราจะเป็นภาพที่มีขนาด สี่หนึ่งหกคูณสี่หนึ่งหก ก็ใส่เป็น สี่หนึ่งหก ครับ ส่วนค่า confidence ให้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนเดิมครับ ส่วนค่า source ก็ให้เป็นเหมือนเดิมครับ เพราะเป็นค่าที่ถูกต้องอยู่แล้ว หลังจากเราใส่ค่าครบหมดทุกค่าแล้ว ก็ทำการกดปุ่ม run ครับเมื่อรันเสร็จแล้วก็จะมีข้อความแสดงผลลัพธ์ที่ detect ซึ่งจะแสดงผลลัพธ์ที่ detect อยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า run detect แล้วก็ exp ครับ ซึ่งหากเราเข้าไปในโฟลเดอร์ใน YOLOv5 ก็เข้าไปที่ run ครับ แล้วก็เข้าไปที่ detect แล้วก็เข้าไปที่ exp ก็จะเห็นว่ามีผลลัพธ์ของรูปภาพแสดงขึ้นมาครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเลือกมาสักรูปภาพ ก็จะเห็นว่ามีรูปภาพที่ทำการ label แล้วก็ทำการตีพื้นที่ของ Object ที่ต้องการ detect ครับ ก็จบแล้วครับการใช้ YOLOv5 เบื้องต้น หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะครับ หากใครชอบใจช่วยกดถูกใจ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย